ครับวิธีต่อไฟนะครับอันดับแรกก็ถอดแผงประตูออกก่อนนะครับ ก็ถอด ไอ้ที่ครอบกันรอยออกนะครับ ถอดออกให้หมดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถอด ถอดปลั๊กตรงนี้นะครับ ที่อยู่เนี้ยออกให้หมดนะครับ ก็จะมีหมุดแดงๆนะไอ้หมุดตรงนี้อันนึง เอาออกด้วยนะครับ แล้วก็ ยางตรงนี้ครับ นี่ทั้งหัวท้ายออกให้หมดนะครับ นี่ ก็จะมีสายสลิงนะครับ ที่ ต่อกับหัวซ็อกเก็ตตรงนี้ครับ หันไว้นะครับ สอด สายสลิงสอดเข้ามานะครับ แล้วก็ ดึงสายออกมานะครับ แล้วก็สอดเข้าไปนะครับจะง่ายนะครับ สอดให้ถึงข้างล่างแล้วก็ดึงดึงดึงลงไปนะครับ แล้วก็สอดเข้ารูตรงนี้นะครับ อย่างนี้เลยครับ อันนี้ก็ดึง ดึงออกนะครับ แล้วก็ล้วงเข้าไปดึงสาย ให้ให้ซ็อกเก็ตโผล่ออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นต่อไฟ เส้นสีเหลืองนี่จะเป็นไฟนะครับ นี่เข้ากับปลั๊กข้างล่างสุดนะครับ อันนี้เป็นรถปีสิบห้าถึงปีสิบเก้านะครับ จะต่อแบบนี้นะครับ สีแดงปลั๊กล่างสุดนี่ก็คือไฟนะครับ ตรงนี้ก็ เสียบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ตรงนี้เสียบเข้าเหมือนเดิมนะครับ กาวประตูนะครับ นี่นี่คือกาวประตูนะครับ สังเกตนะครับ มันจะ มันจะเส้นนี้จะเลื้อยเข้าใต้เบาะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมากรีดยางตรงนี้ครับ แล้วก็กรีดเคสพันสายออกแล้วก็ขี้ดูนะครับ มันจะเป็นเส้นสีแดงนะครับ กาวประตูจะเป็นเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็เอา กิบจ้ำสายนะครับ จิ้มเข้าไปแบบนี้เลย สังเกตดีๆนะครับ มันจะมีสีแดงสองสามเส้นอยู่นะครับ ลองสังเกตนะครับ เส้น มันจะมีเส้นใหญ่อยู่เส้นหนึ่งแล้วก็เส้นเล็กนะครับ เราก็เอาเส้นเล็กนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจก็เอา เช็คไฟ เช็คไฟตรงนี้จิ้มดูนะครับ อันนี้ก็ไปไปหนีบกับไฟนะครับ แล้วก็มาจิ้มกราวตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองแตะดู ลองกดกดตรงนี้ดูครับ ถ้ามันติดดับติดดับก็คือใช่นะครับ อันนี้เป็นฝั่งคนขับนะครับ นี่ก็คือต่อเสร็จแล้วนะครับ ไฟกับกราวนะครับ นี่ก็รอประกอบนะครับ ง่ายๆครับผมไม่ยากครับ ร้อยสายเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับ จะจะไม่ยากครับตรงนี้ ดึงออกให้หมดเลยครับ ตอนใส่ใส่ง่ายนะครับ ตรงนี้ มันจะมีร่องมันนะครับ ผม โอเคครับผม ครับร้อยสายจากข้างในนะครับ ถอดปลั๊ก ตรงนี้ออกให้หมดนะครับ ร้อยสาย สลิงเข้ามาออกตรงนี้นะครับ ก็ แทงลงไปนะครับ เนี่ยแทงไปก็ดึง ดึงครับ ดึงสายลงไปเลยนะครับ ให้มัน ซ็อกเก็ตจะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไฟนะครับสีเหลืองนะครับ สังเกตข้างในครับเราจะ ปลั๊กจะอยู่ในหลังเก๊ะนะครับสังเกต ปลั๊กล่างสุดนะครับ นี่ครับเส้นสีเหลือง เส้นนี้คือไฟนะครับเราจะมาต่อกับไฟนะครับ ไฟนะครับ ส่วนกราว เราจะอยู่นี่ครับมันจะอยู่ ตรงนี้ครับ มันจะมันจะวิ่งมาเลื้อยเข้าใต้เบาะนะครับเดี๋ยวเราจะมากรีดตรงนี้นะครับกรีดเพื่อจำไฟกราวตรงนี้นะครับจำกราวนะครับ สายสีดำนี้ดึงมานะครับ เดี๋ยวจะ ทำให้ดูอีกรอบนะครับ อันนี้กราวประตูนะครับจะเป็นสีแดงนะครับอันนี้รถรถปีสิบห้าถึงปีสิบเจ็ดเนี่ยกราวประตูจะเป็นเอ้ปีสิบห้าถึงปีสิบเก้าครับมันจะเป็นสีแดงนะครับกราวประตู แต่ถ้ารถปียี่สิบขึ้นมามันจะเป็นสีสีชมพูโอรสนะครับเส้นตรงนี้เดี๋ยว อันนี้เอารถปีเก่าก่อน ส่วนไฟนะครับ ไฟก็